10 สิ่งโคตรอันตราย กินแล้วเนี่ยทำร้ายไตไตมันอาจจะพอกตับแบบไวสุดๆอันตรายอันที่ 1 คือสมุนไพรจีนนะครับ อันนี้ผมเจอหลายเคสเลยไตวายระยะที่ 5 มา แต่ไม่มีอาการด้วยนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเคยกินสมุนไพรจีนต้ม จะเป็นสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ผมไม่แนะนำแต่มันมี 1 สมุนไพรครับสำหรับคนที่อยากบำรุงตับเขาชื่อว่า Milk Thistle และสำหรับโรคไตมันมีสารสกัดสำหรับใครที่เป็นโรคไตนะนั่นก็คือสารสกัดจากแครนเบอรี่ลองไปดูสูตรแครนเบอรี่สกัดพิมพ์ว่าบำรุงไต อันที่2นะนั่นก็คือการขาดโปรตีน ขาดโปรตีน ตับทำงานไม่ดี ไตก็ทำงานไม่ดี แต่กินโปรตีนมากไป ไตก็วายเร็วเพื่อนๆครับ อันนี้ไตคุณจะวายเร็วนะครับถามว่าเป็นปัญหาต่อตับไหมก็เป็นไขมันเลวมากๆ ถ้าเราดูส่วนประกอบกันนะครับจะมีพวกเกลือไม่เสริมไอโอดีนไม่ค่อยดีนะครับวัตถุเจือปน INS วัตถุกันเสียสีสังเคราะห์พวกนี้คือไม่ดีนะใครที่ชอบกินพวกเนื้อทอดเนื้อแดดเดียว เนื้อแปรรูปกุนเชียงฮอทดอกไส้กรอกเปลี่ยนเป็นเห็ดแทน ถ้าคุณอยากถนอมไตลดความอ้วนหายจากโรคเบาหวานเห็ดโปรตีนถือว่าไม่น้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะแต่เห็ดเนี่ยพลังงานต่ำมาก แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับก็คือกากใยสูงวิตามินดีด้วย วิตามินดีมีการศึกษาเยอะมากว่ามีความสัมพันธ์กับถ้าเกิดเราขาดมะเร็งจะดุขึ้น ศึกษาเพิ่มเป็นความรู้นะพิมพ์ว่า DK นะอย่างที่ 3 คือน้ำสีดำๆหวานๆใครที่ดื่มเป็นประจำคุณก็จะเสี่ยงกระดูกพรุนด้วย มันคือน้ำพวกนี้นะครับเกิดคุณหยุดน้ำเหล่านี้ได้เปลี่ยนเป็นแบบไม่มีน้ำตาลแทนนี่คุณก็จะรับน้ำตาลได้น้อยลง แต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดีครับเพราะไอ้ความซ่าและไอ้สีดำๆมันมีกรดฟอสฟอริกมีอันเนี้ยทำให้ไตวายเร็วมาก มีน้ำอะไรไหมที่จะช่วยถนอมไตวายหรือว่าตับมีปัญหานะกาแฟดำช่วยคุณได้ น้ำหนึ่งที่เจ๋งมากๆนะครับคือชาเขียวที่จะช่วยลดน้ำตาลที่จะช่วยเร่งเผาไขมัน หรือถ้าคุณจะกินเป็นสารสกัดเอาเป็น EGCG สกัดใครอยากได้สูตรเป็นสารสกัดนะพิมพ์ว่าชาเขียวที่ไม่ค่อยดีต่อไตต่อตับของคุณก็คือนมนะครับนมที่ผมพูดถึงหมายถึงนมที่มีรสหวานนะครับรวมถึงครีมเทียมทุกแบบเลย อันนี้คือไขมันเลว1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะนมไม่ได้ช่วยเรื่องกระดูกพรุนหรือไม่พรุนสิ่งที่คุณต้องกินคือถั่วเหลืองหมักเขาจะมีวิตามิน K2 เยอะ แล้ววิตามิน K2 เนี่ยเขาจะช่วยเอาหินปูนเอาแคลเซียมกลับเข้าไปเก็บในกระดูกใครยังดื่มนมแล้วกระดูกพรุนอยู่เพราะว่าแคลเซียมในนมเนี่ยเราดูดซึมไม่ค่อยได้ ถึงดูดซึมได้ ถ้าไม่มีวิตามิน K2 มันก็ไม่ไปที่ที่มันควรจะไป ใครที่จะกินแคลเซียมแล้วไม่อยากให้แคลเซียมตกค้างใครอยากดูสูตรแคลเซียมของโอ๊คพิมพ์ว่าแคลเซียมอาหารอันตรายอันที่ 5 คือแอลกอฮอล์ทุกชนิดทำให้ตับไตคุณพังเร็วมาก ถ้าดื่มเกินแล้วดื่มเป็นประจำตับไตคุณจะไม่ค่อยดีนะถ้าเราจะต้องดื่มจริงๆ เราก็เลือกสิ่งที่มันแย่น้อยกว่า แต่จริงๆมันก็ไม่ได้แย่หรอกนะไวน์แดงนะครับการกินไวน์มันอาจจะเป็นปัจจัยปกป้องต่อโรคหลอดเลือดหัวใจได้ เนื่องจากในไวน์แดงและในองุ่นแดงมันมีสารพฤกษาเคมี แล้วสารตัวหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันยืดหยุ่น แล้วก็ทำให้หลอดเลือดมันไม่แข็งตัว นั่นก็คือสาร resveratrol ข้อที่ 6 ขนมปังกับแยม แยมพวกนี้มันมีอะไร อันนี้ 15 กรัม น้ำตาล 7 กรัม เกือบครึ่งครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆคิดดูเรากินแยมเยลลี่อย่างเดียวไหม เราไปทาขนมปังขาว แล้วขนมปังขาวน่ะคืออะไร คือน้ำตาลล้วนๆเลย ผมแนะนำให้คุณลองไปหาผักฟื้นฟูตับ คือพวกผักบล็อกชอยเนี่ยเป็นหนึ่งในผักที่อยู่ในตระกูลกระหล่ำเขามีสารล้างสารพิษ ข้อที่ 7 น้ำผลไม้ อัดกล่อง คุณไปดื่มน้ำผลไม้คั้น ถึงแม้ว่าจะเอาตัวทั้งลูกแล้วบีบลงไป ก็ไม่ดีครับ อันนั้นคือไตคุณจะพังเร็วมาก เพราะว่าสิ่งที่คุณได้คือเหมือนน้ำกับน้ำตาล 1 ลิตรไม่มีน้ำตาลเพิ่มเข้ามา แต่พอเรามาดูจริงๆ กล่องนี้คือน้ำตาล 75 กรัมนะครับ คุณอยากได้วิตามินซี คุณก็ไปกินฝรั่งกีวีกินเบอร์รี่เอา หรือถ้าคุณจะกินเป็นวิตามินซีสกัดก็เลือกให้ดีๆนิดนึงใครอยากได้สูตรวิตามินซีพิมพ์ว่าวิตามินซีนะน้ำอันตรายอันที่ 8 นี่คือนมเปรี้ยวนะครับ อันนี้คือน้ำตาล 45 กรัม น้ำตาลเกือบ 10 ช้อนชา เรื่องของโปรไบโอติกเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีอยู่นิดเดียว ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากได้โปรไบโอติกคุณไปกินที่ผมพูดไปในข้อที่ 3 ก็คือถั่วหมักถั่วเน่าน้ำซุปมิโซะหรือจะเป็นในเรื่องของ Apple Cider Vinegar ใครอยากดูสูตรว่าเอ๊ะโปรไบโอติกที่ผมเลือกกินพิมพ์ว่าโปรไบโอติกน้ำชนิดนี้ใช้กันทุกบ้านคือน้ำมันพืชแปลงรูปคือน้ำมันพืชทุกอย่างเลยไม่ดีนะครับแต่น้ำมันที่คุณควรจะต้องกินเสริมคือโอเมก้า 3 DHA EPA ถ้าคุณไขมันในเลือดสูง แล้วคุณกินยาลดไขมันอยู่ คุณกินโอเมก้า 3 นะที่มีโคเอนไซม์ Q10 คู่กันด้วยใครอยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าหัวใจสุดท้ายเลยเพื่อนๆครับอาหารสุขภาพที่จริงๆแล้วโคตรอันตรายคือซีเรียล American Breakfast ทุกชนิดเลยนะครับอะไรที่มีสีอะไรที่เป็นข้าวโพดมันทำร้ายตับทำร้ายไตเรายังไงนะครับ30 กรัมน้ำตาล 10 แต่คาร์โบไฮเดรต26 นะหมายความว่านี่แหละ 80-90% คือน้ำตาลหมดเลยถ้าไม่กินซีเรียลกินอะไรได้หมอกินอะไรที่จะช่วยลดความดันได้สิ่งนั้นคือธัญพืชที่มีสังกะสีแมกนีเซียมสูงๆอันนี้พิสตาชิโอดีนะครับอัลมอนด์ส่วนตัวผมจะชอบแบบนี้แบบไม่มีเกลือเพิ่มนะครับถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นความดันสูงด้วยสิ่งที่คุณต้องกินคือแมกนีเซียมนะครับนะแต่ถ้าไตเสื่อม 4-5 หรือ 3B 4-5 ไม่เอาแมกนีเซียมจะช่วยให้ฮอร์โมนอินซูลินคุณทำงานได้ดีขึ้นใครอยากได้สูตรเป็นสารสกัดนะครับพิมพ์ว่าแมกนีเซียมนะ